แต่อยากกินปลา
นี่คือผัดดอกหอมเฮา เด้อพี่น้อง แกงปลาส้มน้ำไม่สมแซ่บแซ่บ พูดอ่ะก้อนอ้วนรั่วขาวจูพูน
นะคะฝนตกแห้งค่ะ กำลังกลับสารคามค่ะแล้วก็สิแวะตลาด นี่สิแกงหน่อไม้ส้มนะคะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลา ให้ตากับยายกินนะคะ สรุปแล้วก็คือบ่มีปลาคอก็เลยได้ปลานิลมาเลยค่ะ เพราะว่าตลาดวายแต่ฝนตกหนักหนักแห้งหนักแห้งค่ะ ล้างหน่อไม้ส้ม ล้างสักหน่อย เสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำเอาขึ้นนะคะ เครื่องปรุงเฮากะสิมี หอมนะคะ หอมตะไคร้พริก ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่จักหน่อยค่ะ แต่ว่าระวังสมัครนะคะ <laughs> เวลาสดน้ำกระเทียมใบมะกรูดค่ะ หอมนี่บุบจักหน่อยค่ะ หอมกระเทียม เพื่อรสชาติมันจะได้ออก นี่นะคะ ล้างเรียบร้อย ข้างน้ำสะอาด ก็มีปลาค่ะ แล้วแต่ชอบ จริงๆอยากได้ปลาคอแต่ว่ามันบ่มีปลาคอค่ะ ไปตลาดว่ายมันเบิด หน่อไม้ส้มค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงลงไปเนาะ น้ำเดือดแล้วใส่ เครื่องลงไปค่ะ เทใส่เลย เดือดแล้วใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลย นะ อันนี้สิล้างหลายน้ำจักหน่อยต้องเบิ่งว่าหน่อไม้ส้มมันเข้มบ่ แกงกินเองค่ะ มือล้างแล้วนะคะ พ่อก็เติมน้ำลงไปอีก เอาไว้สดจ้ะ ผู้ใดมักแกงใส่ไก่กับไก่ด้วยค่ะ นี่นะคะ เดือดแล้ว เดือดแล้วเนาะใส่ปลาลงไปเลย แต่อยากกินปลาคอนะคะ ถ้ามาแต่ปลานิ่ม โอเคสัก4 ชิ้น ชิ้นใหญ่ เขาใส่แล้วเขาบ่ต้องคนเด้อค่ะ โอเคค่ะพอเขาใส่ปลาแล้ว กะปิดนะคะอันนี้เป็นฝาหม้อ ฝาหม้อหน่อยหาย ก็ปิดฝาไว้นะคะ เดี๋ยวรอให้ปลาสุกแล้วเขาก็ ใส่ผักอีตูค่ะ ผักอีตูแล้วก็ ต้นหอม ต้มหน่อไม้เฮาค่ะเดือดแล้ว คือบ่ได้ปรุงหยังนะคะแต่สิบ่ได้ใส่ผงชูรส นะคะเพราะว่ายายไม่กินผงชูรสนะคะยายเป็นมะเร็งก็เลยรักษาสุขภาพ ขอชิมก่อน ใส่ไปเลย นิดเดียวค่ะก็มีรส ผักอีตูค่ะผักอีตูแล้วก็ต้นหอมต้นหอมมีบ่หลายมีต้นเดียว ใส่ลงไปเลย โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเตาเลย นะคะ เตรียมซด ทำกินครอบครัวค่ะทำกินง่ายๆ ที่ เปิดแก๊ส อันนี้คุณยายเจียว หนังไก่ไว้ค่ะ เจียวน้ำมัน หนังไก่เพราะน้องสาวขายไก่ทอดค่ะ ขายไก่ทอดที่ขอนแก่นนะคะเราหนังมันบ่ได้ใส่ก็เลยเอามาเจียว ใส่เป็นน้ำมันผัดนะคะ แต่ไม่ใช้เยอะนะคะใช้นิดเดียว ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมลงไปผัดแล้วก็ใส่หมูค่ะ น้ำมันสัตว์จะ เฮ็ดอาหารอร่อยค่ะ แต่ถ้าใครรักสุขภาพก็ น้ำมันไหนน้ำมันมะกอก มันมะกอกฝรั่ง น้ำมันมะพร้าว ไฟลงนิดหน่อย ก็ใส่ดอกหอมลงไปเลย น้ำมันหอยค่ะ เดี๋ยวละลายละ ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ผัดค่ะทีนี้ ใครอยากให้มีน้ำหน่อยก็ ใส่น้ำได้ค่ะเดินที่ล่างขวดอันนี้ ค่ะไม่ต้องผัดนานนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน เอาใส่จานนี่ล่ะ โอเคนี่ค่ะ นี่ก็ผัดดอกหอมเฮา ค่ะจะไปกินกัน เมื่อนี้กินข้าวเจ้าค่ะกินข้าวเจ้า กับ ผัดหมูใส่ดอกหอม แล้วก็ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลานิ่มค่ะ โอเคไปกินกันค่ะ อิงกินข้าวอิง
ใส่ผักอีตู
ใส่ผักอีตู อะไรแม่ ว่ามีปลาคอนตลาดมันไหว
หนาคน
ปีต้องหันแล้ว
แก้วแม่อันไหน
มาเด้อพี่น้อง แกงปลาเส้นน้ำไม่สมแซ่บแซ่บ คุณน่ะอ่อนอัวรัวขาวจูพูน
นี่จะแกงบ่ใส่ผงชูรสเนาะ ไม่มีอะไรที่ใส่ผงชูรสเลย
หอม หอมหอม
น้ำผสมสวนบ่
น้ำไม่สวน
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองบ่ต้องห่วงบ่ต้องย่าน กินได้สบายบ่พิษโรค
มันอ่อนดีอ่อนดีเนาะ
ของหมักของดองเฮาเฮ็ดเองบ่ได้ใส่สารกันบูดบ่ได้ใส่ผงชูรส กินได้สบายมาก ทั้งสี่ละ
โอ้ย
ร่างกายจะได้อบอุ่น
ค่ะ อ่อนๆหน่อไม้ส้มอ่อนๆ
ตอนนี้เนี่ย แซ่บๆลาบเด้อ ลาบเป็นหมดแดง
ปนจากตอนนี้
อืม เรื่องมันแซ่บ ว่ามันแซ่บบ่
ช่างไว้แล้ว ว่าอย่าสั่งอีก กว่าจะได้อีก เมษา จะเอามาอีกแล้วเหรอขอนแก่น 2,000 กว่าบาท มาของไกล
กลางไล่ลายอยู่เนาะได้
ของไกล
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เอิญ
มันมีหลายมากเลย
ทำช่องต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ทำไมอ่อนแซ่บขนาด เนาะ